ผู้เล่นหมายเลข 001 จะต้องถอยหลัง 5 9
เชียร์เลยฮะ001
คุณเจฟคุณเจฟ
คุณเจฟซาเตอร์ฮะมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยกระป๋องหล่นฮะคุณเจฟคุณเจฟตัวนิ่งมากแต่กระป๋องหลุดมือจ้ะถอยฮะถอย59ฮะเจฟเจฟไปไหนละ
นี่อยู่นี่
โอเค จะจับใหม่ยังไงดีอะได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่ช่วยพี่ช่วย
เรา จับใหม่จับใหม่เซตใหม่เซตใหม่ คุณอิงก็ยังไม่ลงเอาละอิงจะไปยังไงเนี่ย
ไหนอะ อิง GMMTV นะฮะ
ฉันงงว่าทุกคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เป็นกระจุก
โอ้แต่อะไรไม่ว่าถามคำเดียวว่า
ค่ะ
Powerpuff Gay ไม่เดินมั้งเลยเหรอฮะ เดินไหม Powerpuff Gay
เขาเดินแล้วค่ะแต่ว่าบอลเหมือนจะเป็นอุปสรรคเพราะว่าเหมือนมีหลายบอลเลยค่ะ
แล้วก็
บอลชนบอล
นี่ทีมดีเจนะอย่างน้อยเราก็คือ ศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะเนาะ
เราก็เชียร์เราเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะแต่เราจะเตือนคุณว่าบอลคุณกำลังจะหล่นแล้ว
นะฮะ
แล้วคุณจะได้ถอยอีก5 ก้าว
นะฮะ ตอนนี้มาดูท่าพี่หอมมาดูนี่นี่เทพไมรอนท่าของเทพไมรอนและกองทัพพีค ท่านี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เหมือนจะมีคนเมื่อยอยู่ตรงนี้ 9PP ตอนนี้ขาสั่นไปหมดแล้วฮะ
แล้ว
กล้องจับแล้วขาสั่นไปหมดแล้ว9ขาสั่นหนักมาก
ขาสั่น เป็นจังหวะที่กำลังจะลอดพีกา รอบหน้าจะรอดได้หรือเปล่า
ได้ไหม
จะลุกไหวไหม
ฮะ
โอเค
โอเค
ขอเราประจำที่ก่อน
ไมกี้เป็นไง
ไหนอะ
ไมกี้ถือว่านิ่งมากเหมือนกัน
เขาไม่เล่นท่ายากแล้วเหมือนสองสามตาเขาไม่เอาละ ถ้าพร้อมไป
แป๊บนึงฮะทุกคน
เจฟจัดระเบียบดีๆ
Powerpuff Gay สู้ๆนะดีเจสู้ๆนะฮะ
ไปต่อ
ตอนนี้มี 9PP เข้ารอบมาแล้ว เจฟซาเตอร์และอิงค์วรันธรเข้ารอบแล้วฮะปรบมือให้ฮะ แต่ มีคนกำลังจะตายแล้วพี่กล้องจับลงไปพี่นี่ ไมกี้จีน่าฮะ ไมกี้จีน่าหนักมาก GMMTV หนักมากเหมือนกันพี่มานี่ เทศกองทัพพีก็หนักมาก โอ้ยพี่หอมยังไง
โอ้โห มัน ไม่กล้าเดินเลยกลัวจะเหยียบเขาเนี่ย
ขอดูแก๊งดีเจหน่อยได้ไหมฮะพี่หอม
โอเคพี่นุ้ยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยไหล
ปล่อยไหลเหรอ
ใช่มาเราจะยาวเลยใช่ไหม
ยาวนะยาวนะโอเค
พี่นุ้ยอ่ะพี่นุ้ยออกมาโอเคนะคะ
โอเค
ใครก็ตามที่เวลาเขาดาวไปที่000แล้วยังมาไม่ได้ตกรอบทันทีถ้าพร้อมแล้วไปต่อค่ะยาวๆ
ครับ GMMTV รอดแล้วฮะ ไมกี้จีน่ารอดแล้ว แค่สองทัพพีรอดแล้วฮะ